วันนี้พี่มิ้นพี่มิวจะมาสาธิตการละเล่นแบบไทยว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรกันพร้อมหรือยังคะเกมแรกเลยค่ะ Rock Paper Scissors ค่ะ
เย่เป่ายิงฉุบเสมอเป่ายิง
ใช่ Rock Paper Scissors เนาะคือเป่ายิงฉุบนะคะต่อมา
ฉุบ
Peekaboo
ฮะ อะไรอ่ะ
คือจ๊ะเอ๋ค่ะ Peekaboo ต่อมา Play Tag ค่ะ อันนี้คือวิ่งไล่จับนะคะ tag ก็คือการแตะเขานั่นเองนะคะแต่ถ้า freeze tag ค่ะ
Freeze tag แปะแข็ง
ใช่
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
freeze คือแข็งไงคะ freeze tag เลยแปะแข็งนะลูกเนาะต่อมา red light green light อันนี้ดังใน Squid Game คือเกม AEIOU นั่นเองเนาะ red light green light นะคะถ้า red light ก็คือห้ามขยับไง green light ก็คือขยับได้ต่อมา tug of war ใช่ชักกระเยอค่ะ tug of war ชักกระเยอเนาะแล้วก็ hopscotch hopscotch มันจะมีเหมือนตัวเลขขีดไว้บนใช้ชอล์กเขียนบนพื้นเนาะแล้วก็กระโดดสองขาหนึ่งขาอันนี้คือการละเล่นแบบเด็กๆของฝรั่งก็มีเหมือนกันจำไว้นะคะใช่ตั้งเตะ
ตั้งเตะ
right.